สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับเซลล์ปอนประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถเข้าใหม่กันนะครับ คันนี้เป็น Isuzu Cab โฟร์ นะครับ ตัว แอล ดี เอ นะครับ ปี สองพันยี่สิบ เราไปดูตัวรถกันเลยครับ ทางเรารับประกันนะครับ รถทางเราเป็นรถคัดเกรดครับผม นี่คือสภาพที่เข้าใหม่ ลงจากเทรลเลอร์เลยนะครับ ไม่มีการเก็บใดๆทั้งสิ้น เป็นไงครับ โอ้โห สวยครับผม เดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าครับ เรามาเริ่มกันที่ภายในตัวรถกันเลยนะครับ คันนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับพวงมาลัยนะครับ ที่เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ไมล์คันนี้วิ่งอยู่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะมาพร้อมกับจอทัชสกรีนของโรงงานครับ รองรับระบบบลูทูธด้วยนะครับคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารข้างหลังนะครับ ห้องโดยสารข้างหลังนะครับ กว้างขวางครับ คันนี้ก็จะมาพร้อมกับเบาะพรมนะครับ ตัดด้วยด้ายสีขาว สวยๆเลยครับ